เทคนิคเคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่อยากจะ attract หรือดึงดูดนะคะ ให้เงินวิ่งไล่ล่าเข้าหานะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ตามนะคะ คุณจงภูมิใจในอาชีพที่คุณทำนะคะ แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของเงินก่อนนะคะ เงินคือ vibration ที่สูง หรือคลื่นสั่นสะเทือนที่สูงนะคะ ถ้าเราอยากจะดึงดูดเงิน หรือให้เงินวิ่งไล่ล่าตามหาเรา เราจะต้องทำตัวเราเองให้เป็นแม่เหล็ก หรือคลื่นสั่นสะเทือนที่เป็น vibration สูงๆ หรือ energy สูงๆ มีอารมณ์มีความรู้สึกสนุกเบิกบานมีความสุขนะคะ เงินจะวิ่งไล่ล่าเข้าหาคนที่อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ ถ้าตอนนี้เราอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเราไม่มีความสุข เราจะต้องสวิตช์ตัวเองนะคะ ให้อารมณ์ดีให้มีความสุข แล้วเงินมันจะวิ่งไล่ล่าเข้าหาเราทุกทิศทุกทาง ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราก็จะขายของดี ถ้าเราประกอบสัมมาอาชีพที่เป็นธุรกิจส่วนตัว เป็นกิจการส่วนตัว การงานก็จะไหลลื่นคลื่นคล่อง การเงินก็จะดีนะคะ ลองเอาเทคนิคเคล็ดลับนี้ไปใช้